นโปเลียนจากเด็กชาวเกาะสู่จักรพรรดิแห่งฝรั่งเศสได้อย่างไร มาหาคำตอบนี้พร้อมกันกับ The Lecture Podcast
I found the crown of France in the gutter and placed it atop my own head.
สวัสดีครับ The Lecture วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อฝรั่งเศส และทวีปยุโรปในศตวรรษที่ สิบเก้า ชายผู้นั้นมีชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ตหรือในภาษาฝรั่งเศสครับอ่านว่านโปเลียนองโบนาปาร์ตเด็กชายนโปเลียนครับเกิดในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ที่เกาะคาซิกา เดิมนะครับเกาะคาซิกานั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของอิตาลี แต่ก่อนหน้าที่นโปเลียนจะเกิดได้เพียงหนึ่งปีครับ ฝรั่งเศสได้ซื้อเกาะแห่งนี้จนในที่สุดครับ เกาะแห่งนี้กลายเป็นของฝรั่งเศส แต่วัฒนธรรม การเป็นอยู่ หรือภาษาของคนในเกาะครับ ก็ยังคงเป็นแบบอิตาเลียนอยู่ ถึงแม้นะครับว่าฐานะทางบ้านของเด็กชายนโปเลียนนั้นจะไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่ควรจะเป็น แต่นับว่าเป็นโชคดีครับ ที่คาร์โลโบนาปาร์ตพ่อของนโปเลียนเป็นนักกฎหมายทางการฝรั่งเศส จึงแต่งตั้งให้คาร์โลเป็นทนายประจำเมือง และอยู่ในสังกัดของฝรั่งเศส ทำให้นโปเลียนครับได้มีสิทธิพิเศษในการเรียนโรงเรียนทหารฝรั่งเศสครั้นในอายุ เก้า ปี แต่การย้ายถิ่นจากเกาะไปเรียนที่โรงเรียนทหารชั้นสูงของเด็กชายนโปเลียนก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะการพูดภาษาฝรั่งเศสในสำเนียงอิตาเลียนนั้นเป็นเรื่องที่เพื่อนนักเรียนของเขาล้อกันเป็นประจำ รวมถึงการล้อเลียนฐานะทางบ้านของนโปเลียนอีกด้วย แต่นั่นครับก็ไม่ได้ทำให้นโปเลียนตอบโต้แต่อย่างใด นโปเลียนครับแก้ไขปัญหาความโกรธของเขาด้วยการอ่านหนังสือ นโปเลียนเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับตำราพิชัยสงคราม การเมือง ปรัชญาและรัฐศาสตร์ และนี่ครับคือจุดเริ่มต้นทำให้นักเรียนทหารปืนใหญ่ผู้นี้มีความเฉลียวฉลาด และมีความมุ่งมานะที่จะเป็นใหญ่ในอนาคต ระยะเวลาได้ผ่านพ้นไปราว สิบ ปีครับ ในปีที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เกิดเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้น ด้วยความที่นโปเลียนครับเป็นผู้ที่ติดตามการเมือง ปรัชญาและรัฐศาสตร์อยู่แล้ว เหตุการณ์นี้ครับจึงจุดประกายความคิดของนายทหารปืนใหญ่ผู้นี้ว่าอยากจะให้ฝรั่งเศสภายใต้การปกครองแบบสาธารณรัฐ ยิ่งใหญ่ทั่วภูมิภาคยุโรป และในปีเดียวกันนี้ครับนโปเลียนก็ได้พบรักกับโจเซฟิน หญิงม่ายที่มีลูกติดถึงสองคน ซึ่งสามีของเธอนั้นคือขุนนางชั้นสูงที่รับใช้ราชวงศ์บูบง ก่อนที่สุดท้ายครับจะถูกประหารชีวิตตามพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกไป ซึ่งการประหารชีวิตด้วยวิธีกิโยตินนั้น ร้อยโทนโปเลียนก็เป็นหนึ่งในนายทหารผู้ร่วมกระทำการ หลังจากราชวงศ์บูบง กษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ได้ถูกปิดฉากไปในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ครับ ชาติมหาอำนาจต่างๆทั่วยุโรป ก็เกิดอาการหวาดวิตก ว่านี่อาจจะเป็นปฐมบทของการกระทำเลียนแบบ ล้มล้างราชวงศ์ในชาติของตนเอง ทำให้ชาติจักรวรรดิต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิอังกฤษ จักรวรรดิออสเตรีย จักรวรรดิรัสเซีย จักรวรรดิออตโตมัน หรือจักรวรรดิรัสเซีย ต่างก็ประกาศสงครามกับฝรั่งเศส ที่ณเวลานี้อยู่ในบริบทของสาธารณรัฐ มิใช่จักรวรรดิอีกต่อไปครับ นโปเลียนครับได้รับความนิยมในฝรั่งเศสอย่างมากครับ หลังจากที่ได้ไปประจำการและบัญชาการการรบในสงครามระหว่างฝรั่งเศสกับออสเตรียครับ และได้รับชัยชนะกลับมาอย่างท่วมท้น อีกทั้งนโปเลียนยังสามารถปราบกองเรือราชนาวีของอังกฤษที่พยายามจะบุกเข้ามาในเมืองตูโล ทำให้ผลงานครั้งนี้ครับ นโปเลียนได้รับความดีความชอบและได้เลื่อนยศเป็นพลจัตวาในอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีครับ เวลานี้ครับชื่อเสียงเรียงนามของนโปเลียนดังกระฉ่อนไปทั่วยุโรป ว่าเป็นนายกองทหารปืนใหญ่ที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นอย่างมาก นโปเลียนได้ปรากฏผลงานชิ้นโบแดงอีกครั้งหนึ่งครับ ในวันที่ ห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นโปเลียนได้ปราบกบฏฝ่ายอนุรักษ์นิยม ที่มีความพยายามจะนำราชวงศ์บูบงกลับมาสืบราชบัลลังก์อีกครั้ง แต่สุดท้ายครับก็พ่ายแพ้ให้กับกลยุทธ์ทางสงครามของนโปเลียน ทำให้นโปเลียนครับได้รับตำแหน่งใหญ่เป็นถึงผู้บัญชาการกองทัพในกระทรวงมหาดไทย และในเวลานี้ครับเหล่าดีเค้กตัวหรือผู้บริหารสาธารณรัฐฝรั่งเศสในเวลานั้น เริ่มเล็งเห็นแล้วครับว่านโปเลียนนั้นมีความนิยมในหมู่ประชาชนและทหารเป็นอย่างมาก ทำให้เหล่าดีเค้กตัวพวกนี้ครับมีคำสั่งให้นโปเลียนไปทำสงครามกับจักรวรรดิออตโตมันที่อียิปต์ เพราะดีเค้กตัวรู้ดีครับว่าออตโตมันนั้นมีความแข็งแกร่งขนาดไหน ซึ่งมีโอกาสที่น้อยมากที่นโปเลียนจะพิชิตศึกครั้งนี้ได้ หากนโปเลียนพ่ายแพ้ ความนิยมของนโปเลียนก็อาจจะตกลงบ้าง ทำให้เหล่าผู้บริหารสาธารณรัฐอาจจะครองอำนาจต่อไปได้ยาวนานมากขึ้นครับ และใน อี พี ต่อไปครับ เราจะมาว่ากันต่อว่านโปเลียนจะสามารถพิชิตสงครามออตโตมันครั้งนี้ได้หรือไม่ และนโปเลียนจะขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสได้อย่างไร และที่สำคัญครับ บทสุดท้ายของสงครามนโปเลียนทั้งเจ็ดครั้ง จะจบลงอย่างไร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ